สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงไฟล์ที่ชื่อว่า normal.dotm ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับ Microsoft Word เป็นไฟล์แม่แบบหลักหรือว่าเทมเพลตหลัก ที่เราเก็บค่าเริ่มต้นของเอกสารไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ระยะขอบ paragraph ต่างๆ เนี้ย เมื่อเราไปกดเลือก Set as default เนี่ยครับ มันจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ใน normal.dotm ดังนั้นทุกครั้งที่เราเปิด Word ขึ้นมาเพื่อสร้างเอกสารใหม่ Word ก็จะไปตรวจสอบในไฟล์นี้ ว่าเรากำหนดค่าเริ่มต้นอะไรไว้ มันก็จะดึงมาใช้ ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์เดิมที่เราตั้งไว้ มันก็จะเหมือนกันทุกครั้ง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใน normal.dotm ตัวนี้ หรือเราลบไฟล์นี้ทิ้ง เป็นการเคลียร์ทุกอย่างที่เรากำหนดเป็นค่าเริ่มต้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ paragraph ระยะขอบที่คุณกำหนดเป็นค่าเริ่มต้นไว้ มันจะกลับมาเหมือนตอนแรกสุดที่คุณเริ่มติดตั้งโปรแกรมนะครับ ทุกอย่างจะล่มสลายหมด กลับคืนเป็นค่าโรงงาน เหมือนกับตอนที่เราเริ่มติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆนะครับ แล้วไฟล์นี้อยู่ตรงไหนล่ะ This PC นะครับ เข้าที่ Drive C ไปที่ User เข้าไปใน User ของคุณนะครับ User ของผมชื่อ Rune ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปที่ App Data ถ้าเข้ามาบางทีคุณอาจจะไม่เห็น App Data ตรงนี้ เพราะเป็นโฟลเดอร์ที่ถูกซ่อนไว้ ให้ไปที่ View เลือก Show คลิกให้มีขีดถูกตรงคำว่า Hidden Item โฟลเดอร์ที่ถูกซ่อนไว้ มันก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ App Data เข้าไปใน Roaming ไปที่ Microsoft แล้วเลื่อนมาที่ Template เห็น normal.dotm แล้วนะครับ ผมลบทิ้งเลยนะครับ จะลบหรือว่าเปลี่ยนชื่อก็ได้ ผมลบทิ้งเลยนะ กดปุ่ม delete ลบไปเลย กด Word ขึ้นมา กด blank document เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็น Calibri แล้ว ก่อนหน้านี้ฟอนต์ตรงนี้ผมกำหนดเป็น Angsana New ฟอนต์ตรงนี้นะครับ ก็จะถูกเคลียร์ paragraph ต่างๆ ที่เราตั้งไว้ก็หายหมดนะครับ ตรงนี้จะกลับคืนสู่สามัญ เราก็ต้องไปที่ฟอนต์กำหนดใหม่ set as default ใหม่ ไปที่ paragraph กำหนดใหม่ set as default ใหม่ ไปที่ layout margins custom margins กำหนดระยะขอบใหม่ แล้วก็ set as default สิ่งที่เรา set as default นี้มันก็จะไปเก็บอยู่ใน normal.dotm อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ